สอบถามคุณหมอเรื่อง white blood count นะเม็ดเลือดขาว ลดลงมาเรื่อยๆ ตรวจตรวจล่าสุดมี สามพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้หมายถึงจำนวนเม็ดเลือดขาวต่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนะฮะ จำเป็นต้องได้รับการรักษาไหมคะ ตอบว่าไม่จำเป็นนะฮะ เม็ดเลือดขาวที่เราตั้งค่าปกติไว้ สี่พัน เป็นค่าปกติของมนุษย์พันธุ์ฝรั่งนะ แม้แต่ในอเมริกาเองนะฮะ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปเป็นเขาเรียกว่า visiting surgeon เนาะศัลยแพทย์เยี่ยมเยือน ที่โรงพยาบาลบริกแฮมที่เมืองบอสตันนะเวลาเราไปราวคนไข้เนี่ย ผมก็ไปเอะใจกับคำวินิจฉัยอยู่คำหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่แปลเป็นไทยได้ว่า เม็ดเลือดขาวต่ำ เพราะชาติพันธุ์นะ เป็นคำวินิจฉัยที่เขา จะแปะไว้ที่ชาร์ตของคนไข้ ผิวสี ผู้หญิงผิวดำนะฮะ เพราะว่าผู้หญิงผิวดำเนี่ย มีโอกาสเยอะประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ย ที่เม็ดเลือดขาวจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะฮะผมก็ถามว่าไอ้คำวินิจฉัยนี่หมายความว่าไงเขาก็บอกถ้าเห็นอย่างนี้อยู่ไม่ต้อง investigate เพราะว่าอันนี้มันพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร แต่เพราะเธอเป็นคน มีชาติพันธุ์ที่เม็ดเลือดขาวต่ำ <laughs> ผมก็เดาว่าคนไทยนี่ก็ผิวสีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาว สามพัน เนี่ยอย่าไปอย่าไป worry ไปเลยนะฮะยกเว้นคุณมีอาการของโรคนั้นก็ว่าไปนะแต่ในแง่ของเม็ดเลือดขาวอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอกนะฮะ อ่า